เพื่อจะได้ไม่โดนหลอกขายให้เนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้นะครับ บางครั้งอาจจะโดนหลอกขายตัวที่สองให้นะครับ เพราะว่าเราอยากได้ตัวรอง top นะครับ ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูเวฟหนึ่ง หนึ่งศูนย์ครับไอนะครับ โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูสีดำนะครับ ก็จะพามาให้ทุกท่านดูนะครับว่า ตัวนี้เป็นตัว รอง top นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับเผื่อ หลายๆท่านนะครับ ซื้อไปซื้อแล้วนะครับ ลงงงแบบสงสัยเนาะ เพราะว่าเราได้ตัว ที่สองหรือได้ตัวรอง top นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่าความแตกต่างนะครับ ระหว่างสองตัวนี้ครับ เพื่อจะได้ไม่โดนหลอกขายให้เนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้นะครับ บางครั้งอาจจะโดนหลอกขายตัวที่สองให้นะครับ เพราะว่าเราอยากได้ตัวรอง top นะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ว่าความแตกต่างมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ดำเทานะครับ แต่ผมเท้าความก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เวฟร้อยสิบไอนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะมีทั้งหมดทั้งหมดสี่รุ่นก็จะมี ตัวเริ่มต้นนะครับดัมเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ สตาร์ท เท้าอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวรอง top นะครับ ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ สตาร์ทมือนะครับ แล้วก็ตัว top ก็จะเป็นล้อแม็ก สตาร์ทมือนะครับ ก็คือจะมีทั้งหมดสี่ตัวสี่รุ่นนะครับ เผื่อใครไปซื้อนะครับ จะได้ดูออกนะครับ ว่าเราได้รถรุ่นไหนไปนะครับ ถูกใจไหมนะครับนี่เดินดูนะครับ รอบๆก่อนนะผมจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ว่าความแตกต่างมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เผื่อใครไปซื้อนะครับ จะได้ อ่าเลือกถูกนะครับ เดี๋ยวจะมีตารางการผ่อนให้ด้วยนะครับ ก็ราคาตัวนี้นะครับ มีบวกลบนะครับ บางที่อาจจะถูก บางที่อาจจะแพงนะครับ มีบวกลบนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย ถามว่ามองยังไงครับ ไม่มีความแตกต่างเลยนะ ที่เรามองดูนะครับ ไม่มีความแตกต่างเลยนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งตัวหนังสือนะครับ นี่ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ เหมือนกัน ไฟเลี้ยวเป็นหลอดมีไส้นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรก หน้านะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เป็นซี่ด้วนนะครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับ ขนาดยาง เจ็ดสิบทับเก้าสิบนะครับ ขอบสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นยางแบบมียางในนะครับ แล้วโช้คก็เป็นสีบรอนซ์เหมือนกันนะครับ ปั๊มเบรกสีเดียวกันเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วย อากาศนะครับ นี่เสื้อสูบก็จะมีแบบ อ่าคลีบนะครับเป็นคลีบระบายความร้อนด้วยนะ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่เกียร์นะครับ เป็นเกียร์วนนะครับเราเข้าเกียร์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับพอถึงสี่แล้วนะครับรถจอดสนิทเราสามารถเข้าเกียร์ว่างได้เลยนะครับกดลงไปนะครับก็จะมีเป็นเกียร์ว่างได้เลยนะครับถ้าจอดสนิทนะครับ เป็นเกียร์ว่างนะครับไม่สามารถเข้าได้ เหมือนกันทุกอย่างนะครับดูอย่างเงี้ยเหมือนกันทุกอย่างเลย นี่พักเท้าหลังนะครับ ครอบโซ่เป็นสีบอลทวีงานเป็นสีบอลนะครับแล้วก็จะมีการบำรุงรักษายางนะครับแล้วก็ปรับตึงโซ่ โช้คหลังก็จะเป็นสีบอลนะครับขนาดยางหลังก็จะเป็นขนาด เบอร์แปดสิบทับเก้าสิบนะครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับ V Rubber นะครับเป็นยาง V Rubber หน้าหลังเลย ก็ยางไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าบางรุ่นก็อาจจะเป็น ไอ อาร์ ซี นะครับ ก็แล้วแต่ช่วงผลิตเนาะ นี่ดูสติ๊กเกอร์ครับลายเหมือนกันเปียบเลยเปียบเปียบเลยนะครับมองแทบไม่ออกเลยนะว่าเป็นรุ่น รอง Top หรือว่าตัวที่สองนะครับ ส่วนไฟท้ายก็เหมือนกันนะครับมี ไฟเลี้ยวเป็นหลอดมีไส้นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้ไฟท้ายก็หลอดมีไส้นะครับผมถอดดูแล้วนะไม่ต้องเถียงนะครับ เป็นหลอดมีไส้นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ นี่ครับ ล้อหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะครับ ดูท่อ ท่อก็มีกันร้อนท่อนะครับเป็นแบบชุบโครเมียมเงาๆเลยครับ จับหลังก็สีดำเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับเบาะลายเดียวกันเลย นี่มีสตาร์ทเท้านะครับตัวนี้ ทั้งคู่นะครับมีสตาร์ทเท้าทั้งคู่นะครับ ตรงกลางจุดนี้จะเป็นสีเทานะครับทั้งสองตัวเลยนะครับแล้วก็จะมีกุญแจเป็นล็อกสองชั้นนะครับ ก็ป้องกันการขโมยครับก็มีกุญแจมาให้สองดอกนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ดูหน้าปัดเรือนไมล์ ไม่มีความแตกต่างเลยนะครับ อ่านี่เหมือนกันเปียบนะครับเป็นไมล์แบบ อ่าดิจิตอลนะครับตัวนี้เป็นเข็มนะแต่ว่ามันเป็นไฟฟ้านะครับคำนวณด้วยไฟฟ้า แล้วก็จะมีไฟบอกเกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟเกียร์ว่างตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวไฟบอกเกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์หนึ่ง สอง สามจะมีบอกด้วยนะครับ โอเคนาฬิกาไม่มีนะครับ อ่าถ้าใครจะไปดูนะครับนี่จุดเดียวเลยนะครับ รถมีสตาร์ทมือไหมนะครับ กับไม่มีนะครับแต่สีเดียวกันเหมือนกันทุกอย่าง ก็คือ ตัวรอง Top นะครับจะมีสตาร์ทมือนะครับแค่นั้นเองครับดูจุดเดียวเลยนะครับ กับไม่มีนะครับแบบนี้ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ เพราะว่าจุดอื่นมันเหมือนกันอยู่แล้วนะครับมาดูไส้เบาะ เปิดเบาะดูเลยนะครับ นะครับแยกแทบไม่ออกเลยนะ แบตเตอรี่หันไปด้านหน้านะครับ กล่องอยู่บล็อกใหญ่มากนะครับแล้วก็จะมีประหยัดน้ำมันนะครับ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรโคตรโหดนะครับประหยัดมาก ถังกระจุได้ห้าลิตรนะครับตัวนี้ น้ำมันก็เติมแก๊สเก้าหนึ่งแก๊สเก้าห้าได้เลยนะครับแล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับเผื่อใครอยากเติมก็เติมได้นะครับ ถามว่าอันไหนเปลืองกว่ากันนะครับมันขึ้นอยู่กับเราใช้นะครับ แต่ว่าเรื่องราคาน้ำมันก็น่าจะเป็น อี ยี่สิบ นะครับถูกที่สุดนะครับถ้าใครอยากเติมก็เติมได้นะครับไม่เป็นไร ครับ อ่ะมีจุดเดียวนะครับแค่นั้นเองกดตัวมีสตาร์ทมือกับไม่มีสตาร์ทมือแค่นั้นเองครับแต่สีเหมือนกันทุกอย่างนะครับ สองรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับมาจอเดี๋ยวผมจะเอาป้ายราคาให้ดูนะครับ เอาใกล้ๆดีกว่านะครับเราจะได้ เลือกถูกนะครับตัวนี้เป็นสีดำ ดำเทานะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมีเชื่อนะครับจะมีเชื่อเอาไว้เห็นชัดๆไปเลย นี่นะครับมีทั้งหมดสี่สีนะครับ มีดำมีเทานะครับ ตัวนี้เป็นตัวรอง top นะครับมีทำมีดำมีเทา มีน้ำเงินดำนะครับแดงดำนี่นะ ตัวรอง top นะครับ มาดูตัวที่สองนะครับมีแดงดำมีเทา มีดำแล้วก็น้ำเงินดำเหมือนกันเดะเลยนะครับเหมือนกันเดะเลย ตัวรอง top อ่ะดูตัว ที่สองก่อนนะครับสี่หมื่นห้าร้อยบาทนะครับสี่หมื่นห้าร้อยบาท ก็ใช้เงินห้าพัน สี่สองงวดก็สามพันหกนะครับยี่สิบสี่งวดสองพันหนึ่งยี่สิบนะครับ แล้วก็สามสิบหกงวดพันห้ายี่สิบบาทนะครับอันนี้ดาวผ่านร้านนะครับมาดูผ่านร้านตัว รอง top นะครับใช้เงิน ประมาณแปดพันนะครับ นี่ ส่งสามพันเจ็ดนะครับเกินกันร้อยหนึ่งนะครับสิบสองงวดนะครับยี่สิบสี่งวดก็ เกินกันสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับ สี่งวดนะครับสามหกงวดก็พันห้าหกสิบ ต่างกันอยู่ประมาณ สี่สิบบาทนะครับ อันนี้ดาวผ่านร้านนะสองตารางนะครับ นี่ไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์ส่งสองพันสี่ เก้าสิบสองบาทสามสิบหกงวดนะครับใช้เงินเก้าบาทนะครับตัวนี้ ส่วนตัว ที่สองนะครับส่งสองพันสามเจ็ดสิบเก้านะครับต่างกันอยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับร้อยนิดๆนี่ไฟแนนซ์มีสองไฟแนนซ์นะครับต่างกันอยู่ประมาณร้อยหนึ่งครับแล้วแต่นะครับเลือกตัดสินใจเอานะครับ รุ่นมีสตาร์ทตอนนี้ไม่มีสตาร์ทเท้านะครับไอตัวนี้ไม่มีสตาร์ทมือนะครับตัวนี้มีสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับ ส่วนตัวนี้สตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สองนะครับ สงอันนี้ add ไลน์นะครับสงเกษตรยนต์นะครับ Facebook ก็ สงเกษตรยนต์ฮอนด้านะครับเผื่อใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามกันได้นะ สำหรับคนในที่อยู่ในโคราชนะครับหรือว่านครราชสีมานะครับ ดาวผ่านร้านก็ถ้าสะดวกก็เข้ามาเลยนะครับขอให้เป็นคนในโคราชนะครับหรือว่านครราชสีมาแค่นั้นเองนะครับ ออกได้หมดนะครับ นี่ ของแถมก็มีเสื้อ หมวกนะครับโบแจแค่นั้นเองนะครับสามอย่างของแถมนะครับก็ลอง อ่าช่วงนี้มีโปรนะครับก็มีพัดลมให้ด้วยนะครับมีพัดลมด้วยหนึ่งตัวนะครับเผื่อใครสนใจเนาะขอด่วนๆนะครับ นี่ก็เลือกเอานะครับมีต่างกันอยู่ประมาณ สามพัน บาทนะครับ มีสตาร์ทมือกับไม่มีแค่นั้นเองส่วนอื่นนะครับเหมือนกันทุกอย่างเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีความแตกต่างเลยนะครับ มีแค่สตาร์ทมือกับไม่มีแค่นั้นเองนะครับระวัง เวลาไปซื้อนะครับดูดีๆนะครับบางท่านนะครับ โดนหลอกขายก็มีนะเห็นคอมเมนต์เยอะแล้วล่ะนะครับเพราะว่าก็ไม่อยากไปว่าร้านไหนหรอกเนาะแต่ว่า มีเพื่อนๆคอมเมนต์ต้องบอกนะครับว่าไปซื้อ ตัวรอง top นะครับแต่ว่าไม่ได้สตาร์ทมือมาไม่รู้เป็นรอง top แบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวชุด fairing นะครับผมจะลองถอดนะครับไปใส่กับไอตัว สองพันยี่สิบ ดูนะครับว่ามันใส่กันได้ไหมนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์อยากเห็นนะครับว่าใช้ใช้ด้วยกันได้ไหมนะครับ จะลองทำดูนะครับแต่ว่าจากที่ดูภายนอกนะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ ตำแหน่งยึดน็อตนะครับ ชิ้นส่วนนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือว่าใครโดนมาแล้วนะครับโดนหลอกขายมาแล้วนะครับ ลองช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆนิดนึงเนาะว่า ไปใช้ตัวรอง top นะครับแล้วโดนตัว ที่สองมานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับความรู้สึกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม